เอาจริงๆนะ ถ้าสมมติว่าแกอยากเป็นคนที่รวยขึ้นหรือมีเงินมากขึ้น สิ่งที่แกห้ามคิดห้ามพูดหรืออย่างหนึ่งเลยคือห้ามพูดว่าไม่มีเงิน เพราะว่าไอ้คำพูดเนี้ย มันจะดับทุกอย่างในหัวแกเว้ย ไม่มีเงินทำโน้นไม่มีเงินมาหรอกทำนี่ไม่มีเงิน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 เออเออมึงเออเออมึงเลยไม่มีเงินอยู่นี่ไง มันมีหลายอย่างที่มันต้องใช้ความพยายามและเงินมันสามารถหาได้จากอากาศได้ แกยังไม่ทันเริ่มต้นอะไรเลยแต่แกคิดอย่างเดียวแล้วว่าแกจะไม่มีเงินแกไม่มีเงินฉันไม่ได้หรอกไม่มีเงินคนนั้นไม่ได้ไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีเงินก็จัดสรรเวลาดีจัดสรรเงินดี ของบางอย่างที่ไม่จำเป็นโอ้โหแม่งซื้อจังที่มันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตแต่ของบางอย่างที่มันเปลี่ยนชีวิตเช่นอาจจะซื้อของมารีวิวหรืออะไรเงี้ยคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกคิดหน้าคิดหลัง เรามักจะเสียเงินไปกับสิ่งที่ทำให้คนอื่นรวยขึ้นมากกว่าสิ่งที่ทำให้เรารวยขึ้นไง แล้วมันมีหลายอย่างที่มันไม่ต้องใช้เงินก็ได้แต่ใช้ความพยายามอะถ้าเงินน้อยยังมีความพยายามที่มันมากขึ้นไหมอะอย่างอัดคงอัดคลิปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้เงินหรือต้นทุนอะไรขนาดนั้นอะอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่พูดจังเลยว่า